การ บี ซี ไอ เมื่อกี้ไม่ใช่เรื่องโกหกใช่ไหม
คิดเหมือนกันครับ
เริ่ม turn hatch ไข่ครับ
ครับผม
เป็นโปเกมอน โปเกมอนเปลี่ยนร่างเป็นเรนามอน ด้วย cost ศูนย์จั่วหนึ่ง
บุกมาเลยครับ
ใจเย็นครับ เรนามอนเปลี่ยนร่างเป็นคิวบิมอนด้วย cost สองครับ จั่วหนึ่ง และจบ turn ครับ
เข้า turn ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ hatch ไข่ครับ กูริมอนครับเปลี่ยนร่างกูริมอนเป็นฮักมอนครับ โวศูนย์ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ อ่า ผมลงฮักมอนครับ ความสามารถฮักมอนครับ เมื่อลงในสนามครับ เปิด top card ห้าใบบนครับ หาซิสเตอร์มอน ฮักมอน แล้วก็ Jesmon ขึ้นมือครับ
เราเห็นสิ่งที่เราอยากเห็น
ผมได้ บาโอฮักมอนครับ กับซิสเตอร์มอนบรังครับ ที่เหลือเก็บเข้าใต้กองครับ เอาไซเคนเมปป้าไว้บนสุดครับ
<laughs>
ได้พูดคำนี้แล้วครับ เข้า turn ที่หนึ่งครับ จบ turn ครับ
โอเค เข้า turn ที่หนึ่งครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบ Hatching Phase ครับ เอาคิวมอนจาก Breeding Area ขึ้นมาที่ Play Area ครับ แล้วก็จ่ายสามครับ Memory Booster Memory Booster บอกว่าเปิดการ์ดจาก deck สี่ใบ แล้วหา โอ้โห โอ้โหพูดไม่ทันจบเลยคราวนี้
เห็นการ์ด
แล้ว แล้วแล้วเอาดิจิมอนสีเหลืองขึ้นมาขึ้นมือหนึ่งใบครับ ดิจิมอนสีเหลืองที่เอาขึ้นมือก็คือ Sakuyamon ใบนี้ครับ แล้วก็เอา miko mode ไว้บนสุด โอ้ Sunlight Buster ครับ <laughs> ไปแล้วครับ อ่ะ skill ของโปเกมอนทำงานครับ เมื่อใช้ option ที่มี cost สองหรือมากกว่าจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ skill ของเรนามอนทำงานครับ เมื่อใช้ option ที่มี cost สองหรือมากกว่า memory บวกหนึ่งครับ
ครับ ให้มาหนึ่งนะครับ
ผ่าน turn ครับ
เข้า turn ครับ การ์ดหนึ่งใบครับ โวครับ เปลี่ยนร่างเป็นบาโอฮักมอนครับ จ่ายสองไปหนึ่งครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ จากการพัฒนาร่างครับ จบ turn ครับ
เรียงการ์ดมาอย่างดีกับเข้าไปใต้กอง มีอยู่จริงครับ
ครับผม
เข้า turn ที่หนึ่งครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบ Breeding Phase ครับ hatch ไข่ยูโกมอนครับมอนเปลี่ยนร่างเป็นเรนามอนครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ผ่าน turn ด้วยการลงเทมเมอร์ลูกี้ครับ จ่ายสี่ให้ไปสามครับ
ครับผม ได้เมมมาสามครับ เข้า turn ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ ผมให้ฮักมอนครับ สองพันครับ โจมตี Security หนึ่งเช็คครับ
ดีมากครับฮักมอนสองพันครับ miko mode ครับ อย่างเจ็บหนึ่งหมื่นหนึ่งครับ
ตายครับ ผมลงฮักมอนอีกใบหนึ่งครับ สามไปศูนย์ครับ เปิด top ห้าใบบนครับ หาฮักมอน Jesmon แล้วก็ซิสเตอร์มอนสองใบขึ้นมือครับ ห้าครับ ผมได้ Jesmon GX ครับ กับซิสเตอร์มอน ซี เอล ครับ ตอนนี้ memory อยู่ที่ศูนย์แล้วผมก็เรียงเอาการ์ดไทจิครับไว้บนสุดครับ เผื่อจะได้ใช้ครับ
เพื่อจะได้ใช้ครับ
เผื่อจะรีไซเคิลมาเจอนะครับ
โอ้ยแต่ไอ้สองใบที่ขึ้นไปนี่ทำให้กูเห็นอนาคตที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย ภาพจำที่ไม่ค่อยดีมันแวบขึ้นมา
จากนั้นครับ ผมลงซิสเตมอนบังครับ จากศูนย์ไปสามครับ ความสามารถของบังเมื่อลงในสนามครับ ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบครับ ผมทิ้งบังครับ แล้วจั่วการ์ดเพิ่มอีกสองใบครับ ผมจบ turn ครับ
เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ เรนามอนขึ้นมาจาก Breeding Area ครับ คิวบิมอนครับ <coughs> ขอดื่มน้ำสักครู่นะครับ น่าจะต้องพูดเยอะ ลีลาสดิบดีไม่ใช่รันผิดนะหงายเลยนะ <laughs> โอเค <coughs> สติปั้นสติ คิวบิมอนครับ สั่งโจมตีไปที่ Security ฮะ แล้วก็ในระหว่างที่โจมตีนั้นใช้ความสามารถของเทเมอร์ลูกี้ครับ ลูกี้บอกว่าเมื่อเรนามอน คิวบิมอน เต่ามอน หรือ Sakuyamon เมื่อดิจิมอนที่มีชื่อต่อไปเนี้ยสั่งโจมตีเราสามารถ tap Tamer ลูกี้เพื่อใช้ plug-in ได้ฟรีหนึ่งใบครับ และ plug-in ที่จะเลือกใช้ก็คือ Super Evolution S Plugin ครับ skill ของ Super Evolution S Plugin ทำงานครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ทำให้เราสามารถ Evo Digimon หนึ่งตัว ขึ้นเป็นดิจิมอนที่มีค่าพัฒนาไม่เกินสามได้ครับ
ผม
ทำให้คิวบิมอนเปลี่ยนร่างเป็นเต่ามอนครับ
ครับ
เมื่อเปลี่ยนร่างจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ
ครับผม
อ่ะเมื่อสักครู่นี้ใช้ plug-in S ไปครับทำให้ความสามารถของโปเกมอนสองใบทำงานครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบและจั่วการ์ดหนึ่งใบครับโอเค เมื่อสักครู่มีการใช้ plug-in S ทำให้ความสามารถของเรนามอนนี้ทำงานครับ memory บวกหนึ่งครับ เต่ามอนใบนี้ครับ เมื่อวิวัฒนาการมาแล้ว ความสามารถของมันบอกว่าให้ผมใช้ plug-in ได้ฟรีอีกหนึ่งใบครับ
ครับ
เอามันต้องเอามันต้องอย่างนี้ดีกว่า โอเค
ใช่
ที่จะใช้ใบหนึ่งก็คือโชชิงค่า plug-in S ครับ
ครับ
ความสามารถของ plug-in ทำงานครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็เปลี่ยนร่างเต่ามอนเป็น Sakuyamon ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบความสามารถเมื่อพัฒนาร่างของ Sakuyamon ทำงานครับ Sakuyamon บอกว่าเมื่อพัฒนาร่างสามารถสั่งดิจิมอนของเราหนึ่งตัวให้กลับมาตั้งตรงได้ครับทำให้ Sakuyamon กลับมาตั้งตรงได้ แล้วก็เมื่อพัฒนาอีกหนึ่งความสามารถก็คือ เราจะสามารถเอา plug-in ที่อยู่ในสุสานขึ้นมือได้ตามจำนวน Tamer ตอนนี้มี Tamer อยู่หนึ่งใบทำให้เอา เอา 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 โอเคมีแค่นี้ เอา plug-in S ขึ้นมือครับ อืม คิดจะเยอะเลย เอาละ Security หนึ่งเช็คครับที่หนึ่งหมื่นหนึ่ง
ครับผม
อย่าตายนะแม่
เจ็ดพันครับ
โอ้ <laughs> ไล่ซะยาวหม่งเข้าไปตายนี่คือเงิบเลยนะ
<laughs>
เอาละชีวิตฉันยังไงต่อดี ควรจะต้องใช้ plug-in อีกสักสองใบ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจที่ดี
จัดไป
Destiny Draw ไหมครับ
ต้องทำท่าด้วยนะครับ
ประเด็นก็คือถ้าเกิดผม Destiny Draw แรงๆเนี่ยกล้องผมจะตกเอานะครับ
<laughs>
<laughs> อ่ะ ด้วย Memory สองคอร์สครับ ใช้ Super Plug-in S อีกใบหนึ่งครับ ตัวการ์ดหนึ่งใบฮะ Evo Renamon Renamon พัฒนาร่างเป็น Kyubimon จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ ความสามารถ Kyubimon ทำงานเมื่อพัฒนาร่างเปิดการ์ดสามใบ และเอา plug-in หนึ่งใบขึ้นมือครับ ไม่มีครับ เจ็บมากเลยครับ โอ้โห สาวๆฉัน เอา Miko Mode ไว้ข้างบนลูกี้ตามแล้วก็เต่ามอนไว้ท้ายสุดครับ โอเค แล้วก็เมื่อสักครู่นี้มีการใช้ plug-in ครับทำให้ความสามารถของ Sakuyamon ทำงานครับ Sakuyamon บอกว่าเมื่อใช้การ์ด option ที่มี cost สองหรือมากกว่า
ครับ
จะลบ ดี พี Digimon หนึ่งตัว สามพัน หน่วยครับ
ครับ
ลบ Sister ครับ ยังไงต่อดีนะฮะ
คู่นี้คุ้นๆนะครับ
มาซ่ากันอีกสักหน่อยดีกว่าครับ อ่ะ ใช้ Attack Plugin A ครับ ไปที่
ครับ
Sakuyamon ทำให้ Sakuyamon Security บวกหนึ่ง หลังจากนั้นความสามารถของ Sakuyamon ครับ ลบ ดี พี สามพัน ที่ฮักมอนครับ หลังจากนั้นใช้ Memory Boost ครับ โว Sakuyamon เป็น Sakuyamon miko mode ที่คอสองครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบ จากสองเป็นศูนย์ แล้วก็ความสามารถของ Sakuyamon miko mode ทำงาน ใช้โชชิงค่า Plugin S ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบ skill ของเรนามอนทำงานครับ ตัวนี้ Memory บวกหนึ่งครับ หลังจากนั้น Sakuyamon miko mode ครับ ตีเข้าไปที่ Security ด้วยพลัง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แล้วก็ใช้ความสามารถเมื่อโจมตีครับ เมื่อโจมตีเนี่ย Sakuyamon miko mode บอกว่าสามารถเปลี่ยนร่างขึ้นเป็น Sakuyamon ได้ด้วย cost หนึ่งครับ เปลี่ยนร่างครับ จ่าย mem หนึ่งและจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ สองเช็คครับ
หนึ่งครับ สองครับ ไม่มีครับ
แล้ว Sakuyamon ตีเข้าไปที่ Security อีกรอบครับ สองเช็ค
หมื่นสองครับ
ตายครับ <laughs> เจอต่อครับ คิวมอน Security หนึ่งเช็คครับ
สามพันครับ
ห้าพันรอดด้วยวะ
หมดครับ
อ่ะ ก็ อืม mem เขาก็น้อยซะด้วย เขาไม่มีล็อก mem ซะด้วย
แล้ว
มันรู้สึกว่าสามไม่ปลอดภัยเลยไงก็ต้องให้ จ่ายค่าสามครับ ลงเรนามอนลงมา ความสามารถของเรนามอนทำงานครับ เปิดการ์ดสี่ใบ หาคิวบิมอน เต่ามอน และ Sakuyamon แล้วก็ลุกิขึ้นมือ ทำไม ทำไมอยู่ๆมันมาแบบมันมาเรียงทุกอันเลยวะ เอาลุกิกับ Sakuyamon ขึ้นมือครับ เอาเต่ามอนไว้ข้างบนแล้วก็กลับลงไปใต้กล่องครับผ่าน turn ฮะ ต้องเป็น turn สุดท้ายแล้ว
เข้า turn ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ ไปเลยครับทุกคน
ทุกคนอะไรครับมีอยู่แค่คนเดียว
ใช่ครับผมมีคนเดียวครับ
<laughs>
เปลี่ยนร่างครับเป็นเซเวียฮักมอนครับ จ่ายสามครับ เป็นศูนย์ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ ความสามารถเมื่อพัฒนาร่างครับ สามารถเรียกซิสเตอร์มอนหนึ่งคนจากบนมือลงในสนามได้ครับ ผมเรียกเป็นซิสเตอร์มอน ซี เอล ครับทำให้สามารถเปลี่ยนร่างดิจิมอนในสนามเป็น Royal Knight ได้ใน turn นี้ครับหนึ่งตัวโดยจ่ายค่า cost ครับ ผมเปลี่ยนร่างเซเวียฮักมอนเป็น Jesmon ครับ จ่ายค่าโวสี่ครับ แต่ว่าเมื่อซิสเตอร์มอน ซี เอล เห็นการโวครับ เป็นฮักมอนเรอร์ไนท์ครับ ได้เมมคืนหนึ่งเหลือสามครับ จากนั้นได้จั่วการ์ดหนึ่งใบจากการพัฒนาร่างครับ Jesmon มีความสามารถเป็นบิชครับ สามารถตีได้แม้ว่าเมมจะข้ามที่ศูนย์ไปแล้วครับ ผมให้ Jesmon ครับ โจมตีครับไปที่ Security ครับ ไส้กูริมอนครับ มีพลังโจมตีเกิน หกพัน ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ จากนั้นครับตัวฮักมอนครับ สามารถเปิด top card ห้าใบบนครับ หาการ์ดที่เป็นซิสเตอร์มอนครับ เอาขึ้นมือทั้งหมดครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มีใบเดียวครับ
เยี่ยมเลยครับ
ครับผม จากนั้นครับ อ่ะ ผมเรียงแบบไม่ดูแล้วครับ อ่ะ
<laughs>
ตัวเซเวียฮักมอนครับ บอกว่าเมื่อเห็นซิสเตอร์มอนยืนอยู่ข้างๆครับ ทำให้ Jesmon ตัวนี้กลับมาตั้งตรงครับ และ Jesmon ครับ เมื่อโจมตีครับ สามารถเรียกซิสเตอร์จากบนมือได้หนึ่งตัวครับ ซิสเตอร์มอน ซี เอล ครับ และเมื่อมีการลงมาแบบพิเศษครับ Jesmon มีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามพัน ครับ และมีเพิ่มขึ้นหนึ่งเช็คเป็นสองเช็ค ตอนนี้เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นห้าพัน กับสองเช็คครับ แล้วก็ตัวปาโอฮักมอนครับ เห็น เห็นข้างๆมีซิสเตอร์มอนครับ ทำลาย ห้าพันหนึ่งตัวครับ ทำลายคิวบิมอนครับ
คือว่าหนึ่งลายครับ
ครับผม จากนั้นครับ โมครับ ด้วยความสามารถของซิสเตอร์มอน ซี เอล ครับ เป็น Jesmon จ่ายค่าโวอีกห้าครับ เป็นแปดครับ ซี เอล เห็นการโวครับ ได้เมียมือเป็นเจ็ดครับ Jesmon GX ครับ เมื่อทำการพัฒนาร่างครับ ผมจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ สามารถนำ Royal Knight ที่ค่า cost ไม่เกิน สิบสาม เสียบเข้าไปใบล่างสุดของไส้วิวัฒนาการครับ ผมเลือกเป็นกังคูมอน X ครับ จากในสุสานครับ ความสามารถของกังคูมอน X ครับ ลงซิสเตอร์จากบนมือได้ฟรีหนึ่งตัวครับ ผมเลือกเป็นตัว ซิสเตอร์บรังครับ ผมได้จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ แล้วก็ได้พลังเพิ่มขึ้น สองพัน ไม่โดนลบ รี พี ไม่เข้าใต้กอง ไม่กลับขึ้นมือครับ การโจมตีทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน บวกกับ สามพัน จากตอนที่ Jesmon ทำไว้เป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน ครับ บวก สองพัน จากกังคูมอน เป็น สองหมื่น นะครับ Security Check จาก Jesmon เป็น สอง เช็คครับ แล้วก็ตามจำนวน Royal Knight อยู่ในไส้อีก สอง ตัวครับ อีก สอง เช็คครับ เป็น สี่ เช็คครับ สี่ เช็ค สองหมื่น
อ่ะ
ครับ
บลิดเนี่ยมันบิดได้รอบเดียวหรือมันบิดได้สองรอบ
บิดได้รอบเดียว บิดต่อไม่ได้แล้วนี่คือจบ turn เลย
ก็คือนี่คือจบ turn ใช่ไหม
เพราะว่ามันโวในจังหวะที่ที่ที่ตีไปแล้ว สี่ เช็ค
อืมอะไรเป็น blocker บ้าง
ตอนนี้ตัวนี้เป็น blocker ด้วยความสามารถของ Jesmon GX โดยตรงอยู่แล้ว และก็ตอนนี้ Sister เป็น blocker ทั้งหมดด้วยความสามารถของ blocker ตัวซ้ายมือ
โอเคก็คือเป็น blocker ทุกตัว
ใช่แล้ว
โอเคสี่เช็คเช็คที่หนึ่ง Sakuyamon เช็คที่สองคิวบิมอนเช็คที่สามคิวบิมอนและเช็คที่สี่เต่ามอนครับ Weak as Security นี่มันคืออะไรโอเคเข้า turn มา
ครับ
ลูกิตั้งตรงครับโจการ์ดหนึ่งใบโปเกมอนครับอืมโปเกมอนเปลี่ยนร่างเป็นเรนามอนด้วย cost ศูนย์ครับจุดหนึ่ง
ทุกตัวไม่โดนลด ดี พี นะครับ
ครับไม่ต้องย้ำครับ <laughs> อ่ะเรนามอนตัวนี้ครับเปลี่ยนร่างเป็นคิวบิมอนด้วย cost สองโจการ์ดหนึ่งใบ
ครับ
ความสามารถบนหน้าของคิวบิมอนครับสามารถทิ้ง plug-in บนมือหนึ่งใบเพื่อโจการ์ดสองใบครับตีมันยังไงเข้าวะเนี่ยโอ้
ครับ
my god คิวบิมอนเปลี่ยนร่างเป็นเต่ามอนครับด้วย cost สามจากหกเป็นสามโจการ์ดหนึ่งใบความสามารถของเต่ามอนทำงานครับเมื่อเต่ามอนพัฒนาร่างลงมาสามารถใช้ plug-in ได้ฟรีใบหนึ่ง plug-in ที่จะใช้ฟรีก็คือ Super Evolution Plug-in ครับ
ครับ
Super Evolution Plug-in ทำงานโจการ์ดหนึ่งใบทำให้เต่ามอนสามารถเปลี่ยนร่างเป็นดิจิมอนหนึ่งตัวที่มีค่าวิวัฒนาการไม่เกินสามหน่วยครับเต่ามอนเปลี่ยนร่างเป็น Sakuyamon ครับโจการ์ดหนึ่งใบ
ครับผม
Sakuyamon ครับเมื่อวิวัฒนาการสามารถเอา plug-in จากสุสานขึ้นมือได้ตามจำนวน Tamer Tamer ละหนึ่งใบเพราะงั้นเอา Evolution Plug-in ขึ้นมือครับ
ครับผม
เมื่อสักครู่นี้มีการใช้ plug-in เกิดขึ้นความสามารถของเรนามอนทำงานครับ memory บวกหนึ่งเป็นสี่ครับ
ครับ
สองเปลี่ยนร่างเรนามอนเป็น Sakuyamon ครับ
ครับผม
ตัวการ์ดหนึ่งใบเอ้ยไม่ใช่คิวิมอนตัวการ์ดหนึ่งใบจ่ายห้าครับใช้ Defensive Plug-in C ทำให้เรนามอนเป็น reboot เป็น blocker แล้วก็ไม่ถูกทำลายในตาถัดไปครับความสามารถของเรนามอนลด ดี พี สามพัน ครับ
ไม่ได้ลบครับ
ป้ายที่สุดครับ
เข้า เข้า turn ครับ เอฟเฟกต์ของอังคุมอน X หายไปครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ แอคไทครับ เปลี่ยนร่างครับ ปีโอมอนครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ ผมให้ Jesmon GX ครับ โจมตีที่ผู้เล่นโดยตรงครับ กูริมอนครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบครับเมื่อ ดี พี เกิน หกพัน แล้วก็ตัวฮักมอนครับ เปิดการ์ด top ห้าใบบนครับ หาซิสเตอร์มอนหนึ่งใบ ไม่ใช่ซิสเตอร์มอนทุกใบครับ ขึ้นมือได้หนึ่งใบครับ ที่เหลือเก็บเข้าใต้กองครับ บาโอฮักมอนครับ บังคับให้ต้องระเบิด ห้าพันหนึ่ง ตัวในสนามครับ ไม่มีครับ แล้วก็ตัวเซเวียฮักมอนครับ ทำให้ดิจิมอนตัวนี้ถ้ามีตัวซิสเตอร์มอนยืนอยู่ข้างๆ กลับมาตั้งตรงครับ ครับผม จบครับ หนึ่งเช็คผู้เล่น
ตาคุยามอนบล็อกครับ
ครับผม เป็น piercing ครับ แต่ไม่คิดผลครับ เพราะว่ามีการบล็อกเกิดขึ้นครับ แล้วผมก็โจมตีที่ผู้เล่นอีกครั้งหนึ่งครับ